อันนี้มีสวิตช์ S1 อันนี้มีนี่ blower switch ตรงนี้โซโล่ง่าย
ครับผม
ด้วยความที่เป็น radius compound radius ของมัน
มันก็ดูเท่อยู่นะ
มัน
มี
มี character
Music Arms
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันแล้วกับการเป็นสินค้าของเจมส์อาร์มจ้ะ
สวัสดีครับ แนทครับ
เดี๋ยวนี้พี่นัทเร็วทันผมนะพี่
เฮ้ยดูโอ้
เอ
เนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ย
อคือผมอะ พูดเร็วๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่อะไรผมแกล้งพี่นัทเฉยๆ
เจนชอบฮิปฮอป
ผม สาย flow ผมอะ
อืม อ่ะ
<laughs> วันนี้ครับ มาอีกแล้ว
อืม
มีคนถามผมอีกแล้ว ถามผมบ่อยจังเลยถามผมว่าไงรู้ป่ะว่าสัตว์อะไร
ว่า
<laughs> สัตว์อะไรเชื่องที่สุด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ตั้งแต่เข้ามานี่ยังไม่เล่นเรื่องกีตาร์เนี่ย
ไอ้ก็สนุกสนุกกันไปก่อน
สัตว์อะไรเชื่องที่สุด
หมาเหรอ
ไม่ใช่พี่
อะไรอ่ะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าหมาหรือแมวจริงๆแล้ว
มีอีกเหรอ
สัตว์ที่เชื่องที่สุดก็คือลิงพี่
ทำไมอ่ะ
อ้าว
มันโซนจะตายไง
มีคนเคยบอกผมเนี่ยวานอนสอนง่ายนะ
ว่า โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ขอเสียงตบมือให้เจนด้วยครับ
เข้าเรื่องกีตาร์ดีกว่าพี่ผมอายเขาพี่
โอเคโอเคโอเค
<laughs> วันนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยมาถามผมว่าพี่
อืม
ผมอยากจะได้ Fender สักตัวหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ย Fender มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ
จะไปยังไงต่อดีวะจะเลือกตัวไหนดีไอตัวที่แพงก็แพงแพงไอตัวที่แบบเอ้ยถูกลงมาหน่อยมันก็
อืม อืม
แล้วมันจะมีตัวแพงมาทำไมวะ
อ๋อ
แล้วผมจะเลือกแบบไหนดีเพราะว่าเพื่อนๆก็มีตังค์ที่จะบางคนก็มีตังค์ที่จะแบบจะซื้อได้แต่ว่าเขาอาจจะแบบซื้อไปอาจจะไม่ตอบโจทย์เขาก็ได้
อืม
วันนี้เราก็เลยมาดูกันว่า Fender ที่เป็น Deluxe Mexico
ซิโก
กับ Fender American Ultra
ก็เขาก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของอเมริกันกับเป็นรุ่น top top ของเม็กซิโก
น่ะพูดกันง่ายๆอย่างนั้น
เออ ก็คือแบบเฮ้ยมีตังค์อ่ะแต่แบบเฮ้ยเราจะซื้อเม็กซิโกหรือ USD อะไรเงี้ยเออ
นั่นแหละก็ประมาณนี้อันนี้
ก็เลยเอามาให้ดูกัน
ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเรื่องของอะไรก็ตามไปดูสเปคดีกว่า
ครับ
โอ้โห อย่างแรกเลยที่เห็นกันชัดๆเลยนะก็คือเรื่องของไม้
อืม อืม
body ตัวนี้เป็น alder
ใช่ครับส่วนตัวนี้เป็น S
น่ะเห็นไหม
ก็ต่างแล้ว
ต่างแล้วบางคนอาจจะชอบกลิ่นของ alder
บางคนจะชอบโทนหรือ color ของ S ก็ว่าไป
แล้วแต่ใครจะชอบแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของคอ
คอ ก็ต่างกันอยู่
ครับผมแต่ว่าฟังก์ชันที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตรงนี้
อันนี้มีสวิตช์ S1 อันนี้มีนี่ blower switch ตรงนี้
เป็นสวิตช์ที่ ใช้ในการเขาเรียกอะไรตัวนี้พี่ผสมปิกอัพ
ก็คือผสมเสียงอย่างตัวนี้ก็คือจะพิเศษตรงที่ว่าถ้ากดปุ๊บจะแก๊กแรกตัด single coil อันนี้ก็จะผสมแค่ single coil ตัวนี้2อัน
ครับนี่ความพิเศษ
ใช่
อ้าวพิเศษไม่ใช่ใจสั่งมาเหรอพี่
พิเศษใส่ไข่ดาว ตืด
ครับผมแล้วตัวนั้นล่ะมันต่างกันยังไง
ตัวนี้พอกดไอ้สวิตช์ตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะเปิดไอ้นี่มาผสมให้ด้วยจะเปิดตัว bridge มาผสมให้ด้วยซึ่งจะได้เสียงค่อนข้างหนา
อ๋อ คือบอกไว้ก่อนคือปกติ Strat เนี่ยมันจะ5ทาง
ใช่
พอมัน5ทางเสร็จปุ๊บก็จะผสมก็จุกจักจุกจักจุกจัก
มันก็จะได้เสียงอยู่แค่นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่าเนี่ยพอไอ้ตัวนี้กดสวิตช์ปุ๊บไอ้นี่ตัดคอยได้ผสมไอ้นี่ได้ไอ้นี่ก็เช่นกันก็เพิ่มมาอีก2เสียงนั่นแหละก็คือกลายเป็นเจ้านี่ผสมกับตัว bridge ไอ้นี่ก็เป็นแก๊กผสม2อันนี้ผสมกับตัว bridge อีกก็คือเหมือนเพิ่มมาอีกเยอะแยะเลย
ครับผมซึ่งนี่คือเป็นจุดเด่นของกีตาร์ที่เป็นรุ่น top
ของ
ของซีรีส์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะมีฟังก์ชันอะไรที่มันรู้สึกว่า
เป็น
คุณได้ไปอ่ะเหมือนคุณได้กีตาร์2ตัว เหมือนได้ sound ที่มันแบบแตกต่างกันไปเลยอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ แล้วก็จะมีความพิเศษอย่างตัวเนี้ยลายไม้ที่คออาจจะเป็นเฮ้ยเป็นไม้ลงเว้ยเฮ้ยแปลกดีอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะแบบพิถีพิถันหน่อย
ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเลยก็คือเป็น noiseless
ใช่เป็นนี่ก็ใส่ noiseless เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ compound radius จาก10แล้วก็ มาจบที่14
ครับ
เหมือนแบบชอบตีคอร์ดสนุกสนุกเล่นบลูเล่นอะไรมาแล้วมาตรงนี้ก็โซโล่ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวเล็กหัวโตอันนี้ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วล่ะ
ใช่ และที่เหมือนกันคือลูกบิดล็อกสาย
ครับผมและที่เหมือนกันคือเป็น Fender ครับ
ใช่นะ
ใช่ อะไรก็แล้วแต่ครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบอยู่ที่เสียงว่าเสียงมันเป็นยังไง
เสียง
ผมอยากแหม ไหนๆจะไปอเมริกาผมขอฟังตรงนี้ก่อนดีกว่าพี่
ได้ครับได้
อ่ะไป
เดี๋ยวฟังตัวนี้กัน
ครับผม อุ้ย
เป็นไง
เฮ้ยพี่ ผมว่านะมันก็ดูเท่อยู่นะ
เออมันมี character ของมันชัดเจนอะ
มีความเป็น Fender แล้วเห็นเรื่องของการจิ้มสวิตช์
ใช่
โหใช้ได้
ว่าเออฟังเสียงพอจิ้มแล้วมันเอาไปใช้งานยังไงอะไรเงี้ย
ครับผมคือมันความรู้สึกอะถ้าเกิดคุณที่ไม่มีปุ่มพวกนี้มันคุณจะได้ feel Strat เดิมๆ
เออซึ่งมันก็ดีแต่นี่ก็คือดีขึ้นเผื่อเราจะเอาไปใช้งานมันได้กว้างขึ้น
ถามตัวส่วนตัวพี่แนทเล่นตัวนี้ไปรู้สึกยังไงพี่
เฮ้ยผมรู้สึกสนุก
ครับ
มันจะแบบเป็นติด modern vintage หน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือแบบเออมันเล่นได้กว้างดี ต้องใช้คำนี้บ่อยๆแหละเพราะมันเล่นได้กว้าง
เล่นได้กว้างจริงครับผมน่ะก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
แต่พี่แนทก็อย่าเพิ่งไปปักใจหลงรักอะไรวู่วาม
มันยังเหลืออีกตัว
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะจ๊ะไปลอง
ครับ
โอ้โห เป็นยังไงพี่
รู้สึกถึงความสมัยใหม่ของมัน
อือฮึ
ซึ่งมี character ที่คล้ายๆกันของสองตัวนี้คือ Noiseless
ครับผม
แล้วก็เวลาเรากดสวิตช์อันนี้ก็เฮ้ย มันใช้งานได้ค่อนข้างกับแบบเฮ้ยมีเสียงที่ sound ที่แบบพอผสม sound เอ้ยเอาไปเล่นได้เพิ่มขึ้น
มีความแปลกใหม่ เออไม่จำเจ
แล้วโซโล่ง่าย
ครับผม
ด้วยความที่เป็น radius compound radius ของมันอะ
ครับ
จาก10มาถึง14ก็คือตรงนี้ก็คือเล่นแบบคนที่ชอบเล่นคอร์ดด้วยแล้วก็ชอบโซโล่เยอะๆชอบปั่นอะเฮ้ยตัวนี้ทำได้เลย
โหสัมผัสดีมากคอสัมผัสดีมากเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังทีละแบบเพราะว่าอย่างตัวอเมริกาตัวนี้ผมที่ผมบอกไปคือมีความมาตรฐานแล้วคือเสียงของเขาเนี่ยมีความกลมกล่อมดีจริงๆนะ
ใช่ อืม ครับ
ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเรากินร้านอาหารข้าวที่เป็นร้านแบบเหมือนเนื้อเกรดดี
อ่า
โอ้โหกินไปเนี่ยน้ำมันก็แตกในปาก
อ่า
เนื้อก็นุ่มอะไรก็อร่อยไปหมดมันจะรู้สึกประมาณอย่างนั้นครับเออ
อ่า ไอตัวนี้ก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยก็ชอบกินแบบเนี้ยเออดิบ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 มันๆอร่อยอร่อยเหมือนกันแต่ว่าจะคือจะชอบรสชาติแบบเนี้ยเราก็เล่นแบบนี้ก็ได้
ใช่ ครับอ่ะสรุปง่ายๆเลยสั้นๆง่ายๆนะว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าคนที่ชอบกีตาร์ modern
ไปเลย
ไปเลย
เออ
ตัวนี้บอกเลยกีตาร์ modern เล่นได้กว้างติดวินเทจนิดๆคุณเอาตัวนี้ไปเล่นได้เลยครับครบจบไม่ต้องถามอะไรต่ออีกแล้วแต่ถ้าเกิดคุณชอบความเป็นวินเทจ
อ่า ใช่ครับ อ่า
ความเป็น Fender และมีปุ่มที่ทำให้คุณอะเล่นได้หลากหลายขึ้นเนี่ย
ใช่
เลือกตัวนี้ไปเลยครับ
วินเทจแบบเงียบๆใส่ noiseless
ครับผม
ตัวนี้เลย
เพราะเนี่ยที่ผมสรุปแบบนี้เพราะ คนเราบางคนชอบของวินเทจ
อืม
อย่างบางคนมีเมียแก่ ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ป่ะบางคนมีเมียแก่บางคนชอบรถเก่า
เออ
อย่างเงี้ยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่รถเก่ารถเก่าโอเคไงรถเก่ารถเก่าใช่ครับเมียแก่ก็โอเคครับดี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 
พี่แนทยิ้มอะไรแปลกๆ ประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะ
โอเคครับ
เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจเพื่อนๆถึงมันจะไร้สาระไปบ้างแต่ผมว่ายังไงก็วันนี้ก็น่าจะได้อะไรกลับคืนไปบ้างแหละนะทีเดียวเชียว
ครับผม
ครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ครับสำหรับผมกับพี่แนทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ